สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้วเนาะจ้าอ่ากับข่อยกับช่องคนอิสาน แท้ๆร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมื้อนี้เฮาสิพาไปเบิ่งต้นบักแงวเด้อจ้าสิพาไปเบิ่งต้นบักแงวเมื่อกี้นี่ขี่รถเข้ามาแล้วก็ เห็นเต็มต้นเลยค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้แดงเนาะค่ะ เดี๋ยวสิพากันไปเบิ่งว่า ต้นนี้ดกดกค่ะ แล้วก็สิมารีวิวอ่า รีวิวต้นทุเรียน ตอนนี้อยู่บุรีรัมย์เด้อค่ะ ทางบุรีรัมย์นี่กำลังเปิดปลูกทุเรียนหลายเนาะค่ะ เดี๋ยวสิไปเบิ่งนำกัน ว่า ต้นมะแงวสิดกบอ ต้นทุเรียนหลายบออันที่เห็นอยู่นี่ อันนี้เขาเอิ้นต้นอ่า มะม่วงหาวมะนาวโห่เด้อค่ะ ดกดกเดี๋ยวสิให้เบิ่ง นี่ กำลังเป็นหน่วยเลยจ้ะนี่หน่วยอ่อนๆ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ มันจะมีอยู่ ต้นนี้ดกค่ะเพิ่งจะแต่งกิ่ง แต่งกิ่ง ตัดข้างล่างออกค่ะมันโล่งเนาะค่ะเพราะว่า เพียกระโดดมันขึ้นนะ ก็เลยแต่งกิ่ง หน่วยมันเป็นจังสี่ละค่ะ โอ้ เห็นปะ เขาเอิ่นมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ อันนี้ต้นทุเรียน ต้นทุเรียน เพื่อนพ่อปู่แม่ย่าเนาะเพิ่นปลูกไว้พันธุ์นี้เพิ่นเอามาจากชุมพรค่ะ เพิ่นปลูกได้สองปีค่ะนี่ปลูกได้สองปีค่ะ ต้นทุเรียนมีหลายต้นอยู่ด้วยค่ะแต่ว่าพวกนี้เพิ่งมาลงใหม่ มาลงใหม่ต้องเฮ็ดโฮมให้มันเนาะค่ะ เพราะว่าทุเรียนพวกนี้บ่มักแดด ก็ต้องเฮ็ดโฮมให้เพิ่น เอามาลงใหม่ อันนี้เพิ่งปลูก ต้นเอามาปลูกใหม่นี่ได้จักได้จักปีแม่
เนี่ย กำลังปลูกวังหันเอง
อืม นี่เพิ่งเอามาปลูกใหม่
วังวังยาเถาเขาตายนี่ไหม
อ๋อ
จะเดือนหรือเปล่า สามสี่เดือนยัง
มาเบิ่งผักสวนครัว
<laughs>
ผักสวนครัว
อืมคุณไปทางคุณไปทางทางคุณ
นี่ก็
ทางทาง
ต้นทุเรียนนี่สองสองสามปีเนาะแม่เนาะ
แมนสามปีนี้
อืม อีสานบ้านเฮาก็เริ่มปลูกทุเรียนได้หลายแล้ว นี่ก็จะเป็น
นู่นผักงามๆทั้งคุณ
เป็นผักสวนครัวของย่า ย่าแล้วดู ผักสวนครัว ปลูกเด็กปลูกกินเนาะ ปลูกกิน อันนี้เขาเอิ้นอันต้นหอมยังแม่
หอมเลย
อ๋อหอมเมืองเลย นี่เขาเอิ้นหอมเมืองเลย
เลยหอมเลย แดงได้ตลอดมาตาย
อืม
เขาลกออกกันเนี้ยไปก็อยู่เลย
หอมเมืองเลย ว่าต้นขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายกับ อันนั้นเขาเอิ้นขึ้นฉ่าย ขึ้นฉ่ายหรือตั้งฉ่าย
ตั้งชาย
ตั้งฉ่าย ตั้งฉ่าย อัน อันนี้ขึ้นฉ่ายเนาะ หรือผักแป้น
ผักแป้นรู้ไหมผักแป้นเขาบอกภาษาไทยเขาเรียกอะไรผักแป้นเนี่ย
ขึ้น
ชายเหรอ
ขึ้นฉ่าย อันนี้ก็สิเป็นสะระแหน่ของเพิ่นงามงาม
แล้วเนี่ย
สะระแหน่ งามขนาดเลย ก็จะเป็นค่ะพวกผักชะยาของเพิ่น ทั้งหลังสิเป็นสวนยางพารา ขยันปลูกหรอกเรา ผักสวนครัว เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต้นบักแงวเฮาบัดนี้ มาหอดต้นบักแงวแล้ว เห็นบ่จ้าบักแงวพี่น้องป้องปายเอาซูมจักหน่อย พุ่นน่ะ เต็มต้นนึง พอดีสงกรานต์สงกรานต์นี่แดงใจวายแท้ มึงเนี่ย เห็นบ่จ้าต้นบักแงว ของหากินยากคือกันแล้ว ทุกมื้อนี้ บ่ค่อยมีคือกัน โอ้ยอยากได้น้ำลายไหล น้ำลายไหลน้ำบ่จ้า เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้บ่องตำๆเบิ่งดู นี่ละหน่วยบักแงวนี่เขามาเบิ่งไกลๆแบบแบบบ่ได้ซูมเลยนี่ หน่วยบักแงว อยากชิมเด้เนาะ เนี่ย เบิ่งเนี่ย เป็นอัน พ่วงเป็นพ่วงเป็นช่ออยู่ไหม ต้นนี้หวานบ่รส โอ้ยอยากกินเด้ โอ้โอ้ตอนนั้นมาเพิ่นขึ้นให้เนาะ โอ้ยอยากอยากน้ำลายไหล <laughs> เดี๋ยวสงกรานต์สิพามากิน เดี๋ยวเดือนหน้าสิพามาเก็บแล้วจ้า พาไปเบิ่งต้นบักแงวมาแล้วแล้วจ้า สิพามาเบิ่งบักม่วงบัด <laughs> บักม่วงอยู่หน้าบ้านนี่ คลิปก่อนพูนมันกำลังเป็นดอกเนาะจ้ะ ตอนนี้มันเป็นหน่วยแล้ว อันนี้ต้นหน่วยใหญ่ อันนี้ต้นน้ำดอกไม้มันจ้ะ น้ำดอกไม้มัน ไปเบิ่งไกลๆกันจ้า
โรงพยาบาลลุงบอกว่าอยากให้ไป
บ่ค่ะบักม่วงใหญ่
เออเออบ่ไปก็บ่ไปกลับบ้าน
มะม่วงใหญ่เห็นบ่
โรคกำลังระบาด โอ้ช่วงนี้โรคระบาดขั้นสามแล้ว
จ้าสำหรับคลิปนี้เนาะเฮากะ คงจะจบคลิปซ้ำนี่เนาะค่ะ ไปอันรีวิว ต้นทุเรียน กะ พืชผักสวนครัวนะคะ แล้วก็ต้นมะแงวเนาะมาจบต้นมะม่วง แล้วก็ต้นมะม่วงหินมะพร้านต์เอ้ยมะม่วงหาวมะนาวโฮเนาะจ้ะจังไดก็อ่าขอฝากคลิปเนาะค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะจ้ะเพื่อเฮาสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ จังไดคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย